สวัสดีทุกคนกันด้วยครับวันนี้มาอยู่กับช่องออโต้เจียพัฒนาเลยนะคะวันนี้ผมจะมาเล่น Blade Ball นั่นเองทุกคน แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเล่น Blade Ball ธรรมดาครับวันนี้ผมจะมาเล่น Blade Ball ด้วยใช้จอยเกมนั่นเองทุกคน นี่ทุกคน คือกด A คือกระโดดนะครับ กด X คือ อ๋อกดอันนี้คือ shift block ครับ สำคัญเลยก็คือ อาร์ ที ก็คือ อันเนี้ยครับ สำคัญตรงที่สำคัญสำหรับเอาไว้ตีอ่ะทุกคน คือ อาร์ ที ตรงนี้ครับทุกคน อาร์ ที ตรงนี้นั่นเองทุกคน อาร์ ที ตรงนี้ทุกคน นี่ มาทุกคน เล่นจอยเกมกัน อันนี้ผมไม่ได้มาแบบเล่นๆนะผมไปซ้อมเล่นจอยเกมมาแล้วด้วยทุกคน มาทุกคนเล่นได้ นี่ทุกคน ผมจะกด shift block นะ กด X ใช้ skill ทุกคน แบบนี้นั่นเองทุกคน มาทุกคน ทำไมมันควบคุมยากจัง ทุกคนมันควบคุมยากเกิน ผมจะหันเมาส์ไปไกลๆทุกคน ฮูสจิ๊บอ้าว เอ้าผมกดตีไม่ได้ อะไรเนี่ยทุกคน เอาใหม่ทุกคน เดี๋ยวผมจะลอบอีกรอบหนึ่ง ผมมีเงินเท่าไหร่ทุกคน เดาดูสิ สามร้อยนั่นเองทุกคน ผมมีเงินอยู่สามร้อย มาทุกคนถึงเวลาเอาจริง เอ้ย อ๋อ นี่ไงทุกคนได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วทุกคน นี่ จิ๊บนี่ทุกคน นี่ นี่ นี่ทุกคน มาเลย เอ้ยผมถึงเวลาตี หันซ้ายตี เอื้อ ผมว่าผมควรใช้ F ใช้ด้วยแบบนี้นะทุกคน แต่ว่ามันน่าจะไม่ได้นะสิทุกคน ท่าเต้น จึ๊บ มาทุกคน รอบสองผมต้องชนะให้ได้ จึ๊บ มาเลย เอื้อ ตายอีกแล้วทุกคน สุ่ม กด X ได้เลยทุกคนจะได้เลย อือ โอ้โห อันกากสุดเลยทุกคน มาเลยกระโดดโชว์เลยนี่ ทุกคนได้ยินเสียงไหมทุกคน เสียง จอยเกมอะทุกคน ตอนเคลื่อนที่ไปมา ไม่รู้ว่าทุกคนจะเมาหัว ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อุ้ย กดแบบนี้มันจะซูมออกนี่เองทุกคน ซูมเข้าซูมออกกดดู อุ้ยมันมีแต่คนเก่งอะ เฮ้ย ผมควรใช้เมาส์ดีไหมทุกคน ไม่ได้สิเป็นคอนเทนต์ เมื่อกี้ผมจะใช้เมาส์แต่ผมใช้ไม่ได้ เพราะว่าเอ้ยทุกคน ไม่ต้องกดนี้ก็ได้แล้วนี่ทุกคนกดคลิกนี่ก็ได้แล้ว เอื้อ ทุกคนผมว่าผมใช้เมาส์รอบหนึ่งก็ได้ทุกคน มา ผมขอใช้เมาส์รอบหนึ่งนะครับทุกคน ได้ไหมทุกคน ขอใช้เมาส์รอบหนึ่ง มา ถึงเวลาเอาจริงแล้ว เจอดีแน่ จึ๊บ มาดิเรียบร้อย จุ๊บ จุ๊บ โอ้ยเกือบ เอา ตายอีกแล้วทุกคน ถึงแล้วต้องใช้จอยเกมละ ผมไม่ชนะอีกแล้วทุกคน มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมรอบนี้ผมไม่ชนะ ข่าวคือไม่เอา เดี๋ยวลองสุ่มรอบนึงหน่อยสิ หุยโอ้โหได้ลูกอม อาร์ วี มันก็กดได้เนี่ยทุกคน อาร์ ที ก็กดได้ อาร์ บี ก็กดได้ แตก ฮะ easy มีชิปล็อกเลย มาเลย ชุบเออ ผมทำยังไงผมก็ไม่ชนะเขาอยู่ดีอะ อะไรเนี่ยทุกคน โอ้ตอนนี้เขาจะนำไปแล้วว่า ใช้เมาส์อีกทีได้ไหมทุกคน ลองใช้เมาส์อีกทีแล้วกัน ไปทุกคน มาเลย โอ้ย โอ้ย เกิดอะไรขึ้น ฝนบ้านผมตกทุกคน <laughs> ฝนตก โอ้ไม่ ไม่ ฝนตก เจอเราเนี่ย โอ้ คราวนี้แกไม่รอดแน่ เรียบร้อยอ๋อไม่ใช่อ๋อคนนี้แหละทุกคน คราวนี้แกโดนเราแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องเอาชัย นี่แน่ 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 นี่เออ ไม่ ไม่ทุกคนไม่ เอาไม่ ไม่นะเฮ้ยทุกคนผมซื้อ skill ผมซื้อ skill ล่องหนได้แล้ว เอ่อใช้เลยอัปเกรด อ่ะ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 ถึงเวลาหายตัว มาเลย เฮ้ยอย่ามาหาเรา โอ้ เกือบ น่ากลัว โอ้ นี่แน่ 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 เดี๋ยวผมจะกดหายตัวหายตัว ฝนบ้านผมตกทุกคนได้ยินไหม มาเลย ถึงเวลาเอาจริง แกอีกแล้วเหรอ ฝนตก โอ้ไม่ ฝนบ้านผมตกเป็นไงทุกคนสุด เอ้ย quest สำเร็จเหรอ โอ้ผมได้ เก้าสิบห้าบาทฟรีๆ มาดิ ฝุ่นบ้านผมตกไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินไหม เล่นจอยเกมแบบนี้มันก็สนุกเหมือนกันนะ นี่แน่ เดี๋ยวผมจะกดหายตัวแล้ว ตอนนี้ยังไม่กดแล้วกัน ตีมา ไปที่ผู้หญิง โอ้ยโดนลุม โอ้ยเย้ จัดการคนนี้ได้แล้ว คนนี้แหละที่มันมายุ่งกับเรา อย่า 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 เรียบร้อย มาเลย ฮะ เอื้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ กันด้วยครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน นี่ บ๊ายบาย